เอาละครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Dead by Daylight นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาทำ Challenge ของที่ผมคิดขึ้นเองนี่ครับนั่นก็คือ เล่น Ghostface ไปเรื่อยๆนะครับผมจนเลเวล 50 นะครับเราก็จะมาเก็บฉากทุกฉากนะครับว่า ผม โดนบูลลี่ฆ่าได้ฆ่าไม่ได้ยังไงก็รอดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้น่าจะอีกยาวนานครับกับThe Ghost Face นะครับผมงั้นเริ่มไปเลยครับตาแรกครับผม ผมก็ ไม่รู้จะเล่นยังไงไปเลย ยากเหมือนกันโอเคเราไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันเอาเลยครับเลยก็ไม่อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยกับความแหลกนะครับผม โอเคเราก็ไม่พูดมากทำเพลงเราก็กดไปเลย เราจะพูดมากทำไมไม่กดไปรอเลยสินี้ โอ้ย นะ เรามาดูก่อน อุ้ยมีกุญแจว่ะมีกุญแจแผนที่ว่าอย่างนี้ก็ต้องเก็บกุญแจก่อนเก็บกุญแจเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเก็บ แต่ผมจะเรียงนะผมจะต้องเก็บเมกนะครับเมกโทมัสแล้วก็เก็บเมียนะครับผมสองคนนี้จะเป็นเป้าหมายแรกของผมนะ แต่ผมว่าสองคนนี้น่าจะเนียนนะสองคนนี้เชื่อผมผมว่าเขาน่าจะเนียน มีสิทธิ์เป็นไปได้สูง พอเราอัพปั๊บเกมดันเริ่มครับท่านผู้ชม ตึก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 ตึงตึง เย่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  ไหนดูซิโอ้โหเค้ก ออกมาเค้กไอเค้กนี้ผมต้องขอบคุณนะไอเค้กนี้ผมไม่ขอบคุณ <laughs> มีการเอาด่านไปด้วย จังหวะนี้เยี่ยมมาก โอเคหน้าฉากโหลดก็ตัดไป เอาเลยครับเลยก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้ไม่ได้ดูเมื่อกี้มัวแต่ ดูแชทก่อนดูแชทอยู่นะ เหมือนเดิมครับไปเครื่องไกลก่อนเลย ผมว่าเครื่องนี้ต้องมี เงียบอ่ะ เครื่องนี้เงียบก็ต้องเครื่องนี้ มันต้องมีสักเครื่องสิ นี่ไง เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เอา แย่ครับมีการปิงเกิดขึ้นครับ มีการปิงเกิดขึ้นเมื่อกี้ ปิงเกิดขึ้นไปหนึ่งทีมีปิงเกิดขึ้นไปหนึ่งที มีการปิงเกิดขึ้นไปหนึ่งที เอ้าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะแผนที่ก่อนเลยแผนที่ก่อนเลย แผนที่เสร็จยังเหลืออีกหนึ่งนะครับแผนที่เสร็จยังเหลืออีกหนึ่งนะ ล็อกเครื่องไปหนึ่งครับผม เฮ้ย ปั่นไวจัดปั่นไวจัดจังหวะนี้เขาปั่นไวจัดจัด ไม่ได้ละปั่นไวเกิน ผมก็ปิงเกินจังหวะเนี้ย รอยเท้าเห็นรอยเท้าอยู่นะ เห็นรอยเท้าวิ่งมาทางเนี้ย เอ้ยเดี๋ยว ไอ้อะไรเนี่ยวืดไปหนึ่งทีดิโอ้ย มีคนเปิดตู้มีคนเปิดตู้ได้ยินเสียงเปิดตู้ เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงเปิดตู้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เราโดนหลอกเหรอนี่ อ๋อนี่ไง อะไรวะมีคนขอจุกเองอ่ะมีคนขอจุกเองอ่ะ เอาละครับ มีคนวิ่งไปแล้วหนึ่งครั้งครับ มันมีคนจะโดดหน้าต่างมันมีคนจะโดดกะโดดหน้าต่างมันมีคนจะกะโดดหน้าต่างนะ ไม่ออกครับไม่ออกครับจังหวะนี้เขาไม่ออก มาเปลี่ยนที่เล่นเปลี่ยนที่เล่นเขาบอกว่าแมนนี้เล่นไม่ได้แมนนี้เล่นไม่ได้ งั้นก็ต้องตามให้ถึงที่สุดครับ โอ้เขามาเล่น แมสไหนโอ้โหมาเล่นแมสนี้ เสียไม้ไปหนึ่งครับผมเสียไม้ไปหนึ่งครับ เดินตามก่อนเดินตามก่อนจังหวะนี้เดินตามก่อน กลับไปเล่นบ้านเล็กกลับไปเล่นบ้านเล็กครับจังหวะนี้มีคนกลับไปเล่นบ้านเล็กครับ ไอ้แล้วผมจะดูเขาทำไมเนี่ย ถามจริงนี่เราเล่นอะไรของเราเนี่ยถามจริง ถามจริงครับถามจริงถาม จริงถามจริงโดนไปดิถามจริงโดนไปดิอ้าว โอเค อะไรมีตู้เหรอ มีคนมา save ตู้ปะเนี่ยเดี๋ยวขอวางก่อนขอวางก่อน ทำไมมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาจะ save ตู้ไอ้ไม่มีนี่นาอะไรอ่ะคิดมากไปเองเหรอ คิดมากไปเองคิดมากไปเองไม่เป็นไร มันก็ห้อง VIP ไปเลยนี้ ห้อง V ไปเลยนี้ห้อง V ไปเลยนี้คนอยากจูคนอยากจูเราก็ให้จู คนอยากจูเราให้จูบอกเลยคนอยากจูเราให้จู เดี๋ยวนะนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นแน่มีคนมอง มีการมองเกิดขึ้นมีการมองเกิดขึ้นมีการมองเกิดขึ้น ตามนี้ครับจังหวะนี้ตามนี้ครับ คนนี้เฟส2ละแผนที่ยังอยู่กับตัว แต่ยังไม่เจอกุญแจนะกุญแจสำคัญที่สุดสำหรับเรา ช่วยไปแล้วหนึ่งทีล้มไม้ไปหนึ่งทีโอเคกระทืบเหมือนเดิม โอเคมีการเลี้ยวนะครับมีการเลี้ยว moonwalk กลับมาครับผม moonwalk มาโอเคมีการหลงนิดหน่อยมีการหลงนิดหน่อยแมนี้เล่นไม้ไปแล้วแมนี้เล่นไม้ไปแล้ว อ้าวยังไง ยังไงหลงทิศทางที่จะเล่นเหรอครับหลงทิศทางที่จะเล่นเหรอครับ แหมมีคนหลงทิศทางที่จะเล่นด้วย โอ้โหช่วยกันเสร็จปั๊บฮิวไวจัดจัด รู้สึกอยากมีบาร์บีคิวขึ้นมาในทันทีรู้สึกอยากมีบาร์บีคิวขึ้นมาในทันทีโอ้เหมือนมีรอยเท้านั่นนั่นนั่น เจอตัวกุญแจละเจอตัวกุญแจแล้วเจอตัวกุญแจแล้วเอาไง เอาไงเอาไงครับ ซ้ำดิฮะวิ่งมาทางนี้ก็ซ้ำดิฮะ วิ่งมาอย่างนี้โอ้ยมีบอลโล่มีหน้าล่ะมีหน้าน่ะงั้นก็ซ้ำเลยแล้วกันบอลโล่หาย บอลโล่เธอหายเนอะคะบอลโล่หนูหายแล้วเนอะคุณมีแผนเยอะ ลมไม้รอลมไม้เอ้าไม่ล้มเว้ย ห่วงเหรอเราห่วงก้างเหรอ เราห่วงก้างเหรอเราห่วงก้างเหรอเออเอ๊ะตายยากไปตายยากผิดไปหนึ่งทีดิ ห่วงก้างห่วงก้างตายยากผิดไปหนึ่งทีดิโอ้โหเมื่อกี้ผมฟันวืดเขาก็ตายเขาก็ตายฟึดเหมือนกันนะครับแต่จะตอนนี้เอ้ยมีเทงว่ะ โอ้โห คนนี้ครบเครื่องจริงๆคนนี้เขาครบเครื่องเลยนี่ แทงหลังไปแล้วโอ้โหบอลโลก็หมดแทงหลังก็ไป จบละไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาอีนี่แหละเอาอีนี่แหละเอาจะทำอะไรก็ทำ ถอนก็ถอนบอกเลยจะที่จะถอนก็ถอนบอกเลยที่จะถอนก็ถอนเอาสิ เอาสิไม่มีไม้นะไม่มีไม้นะไม่มีไม้นะเอาปิง มีการปิงครับ แย่ไปหน่อย ไหนวะ ตายสิครับ ตายครับจังหวะนี้เห็นหนึ่งคนเห็นหนึ่งคน ไปเลยครับจังหวะนี้มีการไปหาเลยจ้ะ โอ้โหโอ้โหไอ้นี่มอง มองเลยเหรอมอง ถ้าชอบมองเราก็จัดคนมองให้ถ้าชอบมองเราก็ขอจัดคนมองให้ เอาดิเอาดิเอาดิกระโดดหน้าต่างไปหนึ่งทีดีกระโดดหน้าต่างไปหนึ่งทีดีอ้าวมีฉีกมีฉีกตาม ยังไงรอเล่นไม้ล้มไม้ดิรอล้มไม้โอเคล้มไม้ไป เครื่องเสร็จว่ะ เครื่องเสร็จไปว่ะ เครื่องเสร็จไปหนึ่งว่ะ ล้มไม้ยับยับล้มไม้ยับยับทำอะไรหนูทำอะไรหนูโนวันทำงานครับโนวันทำงาน โนวันทำงานบอกเลยโนวันทำงาน อุ้มเลยอุ้มเลยแต่ขออยู่ใกล้โนวันกูอยู่นู่นไกลมากแย่ โอ้โหมีคนเปิดประตูอยู่ใกล้ๆมีคนเปิดประตูอยู่ใกล้มีคนเปิดประตูอยู่ใกล้ๆมีคนวิ่งฉี่ครับผมมีคนวิ่งฉี่ครับผมมีคนวิ่งฉี่ครับผม ฉีกไปอีกรอบนึงครับ นะครับรอล้มไม้ครับโอ้โหคนนี้เก่งจริงๆครับจังหวะนี้ เก่งก็เก่งเกินไปนะฮะจังหวะนี้มีคนเก่งเกินนะฮะ มีการฉี่ครับมีการฉี่ครับมีการฉี่ครับ อุ้มไม่ได้อุ้มครับบอกเลย ยังไงไม่รู้ วางครับเหลือหนึ่งครับ ไม่เอาดีกว่า แขวนดีกว่าแขวนดีกว่า แขวนเลยแขวนเลยจังหวะนี้แขวนเลย อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ก็คุมโซนมาแล้วครับอีกหนึ่งครับผม มีบอลโล่ครับมี Borrowed Time ครับอุ้มครับอุ้ม อุ้มเสร็จปั๊บมึงล้มแทนไปหนึ่งคนมึงล้มแทนไปหนึ่งคน ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันครับยังไงครับเปิดประตู ทิ่มหลังไปหนึ่งทีครับแย่มากเลยครับผม แย่มากแย่มากไม่น่าเลยไม่น่าเลย นี่ จบเลย ยังไงครับ ประตูเสือกอยู่ใกล้กันด้วย แย่มากตอนแรกกูก็โดนเล่นฆ่าไปหนึ่งศพ